สวัสดีครับ ผมจะมาชวนพวกเราเนี่ยนะครับรวยด้วยแซบไลท์แต่ว่าการรวยด้วยแซบไลท์ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าน้ำปลาร้าต้มสุกเนี่ยคนขายเยอะมากจริงๆนะครับแต่ว่าการขายบนออนไลน์เนี่ยมันจะแตกต่างจากการขายในออฟไลน์เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันลดลงและเราสามารถจะขายได้ทั่วประเทศ แต่การที่เราจะเป็นคนขายที่มีกำไรเยอะแล้วมีเครื่องผ่อนแรงเนี่ยต้องมีระบบนะครับ ตัวผมเองได้ทำระบบแล้วก็การที่ผมทำระบบเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนที่เป็นตัวแทนจังหวัดและตัวแทนอำเภอเนี่ยได้เอาระบบนี้ไปใช้ แล้วก็จะผ่อนแรงมากเราไม่ได้ยกเลิกการขายแบบเดิมนะครับคือถ้าเราถนัดในการขายแบบเดิมเราก็เบิกสต็อกออกไปขายแบบเดิม แต่ระบบที่ผมวางก็คือทำยังไงให้สต็อกที่อยู่กับบริษัทเนี่ยนะครับได้ถูกขายออกไปโดยคนอื่นแต่เป็นสต็อกของเราจะถูกตัดออกไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการตัดสต็อกเรามีรายได้ ขณะที่เราเบิกออกไปขายเราก็ไปตั้งราคาแล้วก็ทำยอดมีรายได้อีกเหมือนกันถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย อาจจะบอกได้ว่านี่คือการลงทุนนะครับนี่คือการลงทุน เราจะยกตัวอย่างว่าการลงทุนตรงนี้เนี่ย ในส่วนของคนที่จะเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับจะได้สิทธิประโยชน์เหนือกว่าตัวแทนอำเภอ แต่การลงทุนครั้งแรกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยลังนะครับก็เปิดเผยตัวเลขกันเลยที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ส่วนขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ คนที่เป็นตัวแทนอำเภอเนี่ยจะลงเพียงแค่ห้าสิบลัง แต่ในแต่ละลังเนี่ยนะครับราคาจะต่างกันจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ นะเพราะนั้นสองร้อยเก้าสิบก็จะคูณด้วยห้าสิบลังก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเพราะนั้นหมื่นกว่าบาทกับ สองหมื่น กว่าบาท เราเลือกเอานะครับ แต่ส่วนที่มันต่างกันคืออะไรรู้ไหมครับ คนที่เป็นตัวแทนจังหวัดนะครับ เวลาที่ตัวแทนอำเภอเนี่ยในจังหวัดหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนะครับแปดอำเภอสิบอำเภอหรือสิบกว่าอำเภอเนี่ยทุกครั้งที่ยอดขายของอำเภอเกิดขึ้น จังหวัดจะได้สิบบาท เป็นยังไงล่ะครับแต่จังหวัดต้องมีหน้าที่นิดนึงนะครับไปการสร้างตัวแทนอำเภอขึ้นมาอยู่ใน under ของเขาก่อน เรื่องนี้ชักเริ่มฟังดูเข้าใจง่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนจะเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดเพราะว่าจังหวัดเนี่ยนะครับมีแค่เจ็ดสิบกว่าจังหวัดและบางจังหวัดอาจจะไม่ได้บริโภคน้ำปลาร้านะครับดังนั้นผมอยากจะให้พวกเราเร่งตัดสินใจนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองดูนะครับว่าเป็นแค่ตัวแทนอำเภอและเราไม่ได้คิดใหญ่นะครับก็ลองดูนะครับก็แค่หมื่นกว่าบาทคราวนี้หมื่นกว่าบาทเนี่ย ถ้าเราไปฝากธนาคารแทบจะไม่ได้ดอกเบี้ย ใช่ไหมครับเอาไว้ที่ไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดนะครับแต่เอาไว้ในสต็อกน้ำปลาร้าของบริษัทแซบไลท์ ตัวนี้เนี่ยผมดูแลคนขายใน TikTok นะครับคือตอนนี้นะครับ TikTok เนี่ยจะอนุญาตให้เราขายของกินได้ใน TikTok นะครับจะมีประกาศขึ้นมาภายในสิ้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่พร้อมพร้อมทานได้เลย หรือว่าอาหารที่อยู่ในภาชนะบรรจุเนี่ยนะครับ เราจะได้ขายกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ย ผมจัดการให้ คราวนี้มาดูในส่วนของระบบนะครับ ผมจะมี sales page อย่างที่ที่เห็นใน sales page เนี่ยนะครับ ส่งให้กับคนที่สนใจ คนที่ตัดสินใจเป็นจังหวัด จะมี sales page สำหรับส่งให้อำเภอนะครับ เพราะว่าเขาต้องการอำเภอที่อยู่ในจังหวัดเขาเนี่ยเขาก็ส่ง sales page ไป การสื่อความเข้าใจมันก็จะง่ายถูกไหมครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เป็นอำเภอเนี่ยนะครับ ก็จะมี sales page อีกไปถึงผู้บริโภค แล้วก็ชวนผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ทั้งกินนะครับ ทั้งขาย ผู้บริโภคบอกว่าฉันขายไม่เป็น ขายไม่เป็นเข้ามาเล่น TikTok ครับ มีคอร์สที่จะสอนการขายให้ ไม่ว่าจะขายสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรของคุณเองนะครับ หรือว่าขายสินค้าที่คุณผลิตเองอื่นๆนะครับ ก็จะมีสอนให้การสร้างตัวตนนะครับ แล้วก็การไลฟ์สดออกหน้ากล้อง ก็จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยถึงคุณได้โดยตรงไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง กรณีแบบนี้อำเภอก็สามารถจะขยายไปถึงผู้บริโภคได้ง่าย ทุกครั้งที่มีการซื้อนะครับ ก็จะมีการตัดสต็อกนะครับ ทุกครั้งที่สต็อกยุบไปเรื่อยๆนะครับอำเภอสั่งจังหวัดได้อ่าอย่างนี้ง่ายไหมครับ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจว่าจะเป็นอำเภอหรือจังหวัด รายละเอียดอยู่ในตอนที่ผมเขียนให้นะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วมาเป็นหุ้นส่วนด้วยกัน สวัสดีครับ